ติดตามสถานการณ์ล่าสุดระหว่างไทยกับกัมพูชาประมาทไม่ได้นะครับคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าวันนี้กองทัพภาคที่สองได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาทางฝั่งของอีสานใต้พบว่ามีหลายพื้นที่นะครับฝั่งทหารของกัมพูชาเริ่มปฏิบัติการเติมของจริงๆนะครับเนื่องจากว่าการพักรบที่เกิดขึ้นก็มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอดไม่ไว้วางใจเขมรนะครับว่าเอ๊ะพักรบแบบนี้จะปล่อยให้อีกฝั่งนั้นเนี่ยนะครับสร้างฐานที่มั่นแล้วก็เติมกำลังหรือว่าเติมของเข้ามาเพื่อที่จะรบกับไทยในรอบที่สามมีความเป็นไปได้หรือไม่เป็นไปได้หรือไม่ได้นี่เราไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ณขณะนี้เติมของจริงๆส่วนเติมกันตรงไหนอะไรยังไงแล้วมีวัตถุประสงค์อะไรเดี๋ยวอีกสักครู่จะมีรายละเอียดจากกองทัพภาคที่สองให้ได้รับทราบนะครับอีกประเด็นสำคัญก็คือทางฝั่งของกัมพูชาตอนนี้เดินเกมแบบ ยุทธศาสตร์เดียวกันหมดเลยนะครับทั้งฮุนเซนฮุนมาเน็ตแล้วล่าสุดเนี่ยนะครับก็เป็นเพน โฆษกรัฐบาลนายเพนโฆษกรัฐบาลออกมาบอกกันนะครับว่าทหารกัมพูชาหรือว่าฝ่ายกัมพูชาไม่ยอมรับการใช้กำลังยึดดินแดนโดยกดดันให้ไทยเนี่ยกลับเข้าไปประชุม เจ บี ซี เพื่อปักปันเขตแดนกันต่อนั่นก็หมายความว่าแพ้ไม่รู้จักแพ้สิบแปดแนวรบที่ทหารไทยของเราเอาชนะได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเขมรหน้าด้านไม่ยอมรับความพ่ายแพ้และการสูญเสียดินแดนที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าไม่ได้เป็นการรุกรานเข้าไปในพื้นที่ของกัมพูชาแต่เป็นการยึดคืนอธิปไตยของประเทศไทยที่เคยถูกบุกรุกมาก่อนและก็อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ดูไม่ได้แหละครับคุณผู้ชมจำได้ไหมไอ้ประเด็นที่เราปล่อยเฉลยศึกสิบแปดคนเนี่ยกลับประเทศแล้วรัฐบาลกัมพูชาก็ดันไปยกย่องสิบแปดเฉลยศึกว่าเป็นวีรบุรุษของประเทศแล้วก็มีการมอบเงินรางวัลพิเศษให้มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทซึ่งเป็นเงินของฝั่งกัมพูชาที่ถือว่าสูงนะครับแต่กลับกันตอนนี้ทหารแนวหน้าของกัมพูชาออกมาโวยแล้วนะครับบางคนไปรบขาขาดกลายเป็นคนพิการต้องใช้ชีวิตแบบไหนเลยครับไปเป็นขอทานขอเศษเงินจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อดำรงชีวิตกลับไม่ได้รับการยกย่องนะว่าเป็นวีรบุรุษทั้งๆที่เสียสละอวัยวะหรือแม้กระทั่งทหารกัมพูชาที่สู้รบกับทหารไทยแบบไม่ยอมแพ้เลยนะครับกำลังถูกธนาคารส่งใบทวงหนี้และก็อาจจะโดนยึดบ้านยึดที่ดิน ทหารกัมพูชาจำนวนมากก็เลยไม่พอใจว่าทำไมสิบแปดเฉลยศึกถึงกลายเป็นฮีโร่ไปได้นะครับทีนี้เรามาดูสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนที่แถลงโดยกองทัพภาคที่สองอย่างที่ผมบอกกันแหละครับว่ามันมีการเติมของเกิดขึ้นจริงๆนะครับ โดยสถานการณ์เปิดศักราชใหม่วันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยืนยันตอนนี้ว่ายังไม่เกิดการปะทะด้วยอาวุธแต่พบว่าฝ่ายตรงกันข้ามหรือว่ากัมพูชาเสริมกำลังและก็เตรียมความพร้อมเชิงยุทธการอย่างต่อเนื่องนะครับพื้นที่ที่มีการเติมของก็คือชายแดนจังหวัดศรีสะเกษ ช่องซำแตโดนตวนภูผีสัตตโสมพนมประสิทธิ์ช่องตาเท่าพบการเสริมกำลังของฝ่ายตรงกันข้ามเพื่อเพิ่มความพร้อมในพื้นที่ทางยุทธศาสตร์นะครับพื้นที่ภูมะเขือช่องโดนอาวพรานยาวพรานหินแปดก้อนพบการส่งกำลังบำรุงและการบิน ยู เอ วี ตรวจการของฝ่ายตรงกันข้ามชายแดนจังหวัดสุรินทร์ช่องจอมช่องเปรอช่องระยีปราสาทคณาตาควายช่องกลางแล้วก็ตาเมืองทมไม่พบความเคลื่อนไหวสำคัญแต่พื้นที่ปราสาทตาควายก็ยังคงตรึงกำลังกันตามปกตินะครับโดยมีเหตุการณ์สำคัญในพื้นที่ส่วนหลังของฝ่ายตรงกันข้ามทำการปรับปรุงเส้นทางยุทธวิธีรองรับการส่งกำลังบำรุงโดยเฉพาะเส้นทางมุ่งสู่เนินเจ็ดสี่ห้าแล้วก็ยอดโดมนะครับก็หมายความว่ายังไม่ได้มีการเติมกำลังทั้งหมดแต่เติมมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยสองจุดใหญ่ๆนะครับก็คือชายแดนจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็พื้นที่ทางฝั่งของภูมะเขือนะเห็นไหมก็คือประมาทไม่ได้เหมือนกัน ส่วนยุทธวิธีกลยุทธ์ของทางฝ่ายกัมพูชาตอนนี้กำลังเดินเกมล้างสมองคนในประเทศของตนเองแล้วก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรแพ้แล้วก็ไม่ยอมแพ้เพื่อที่จะหาช่องทางเอาดินแดนคืนจากประเทศไทยนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยฮุนมาเน็ตน้ำตรีของกัมพูชาออกมาประกาศกร้าวเลยนะครับว่าการแถลงหยุดยิงกับไทยนั้นไม่ใช่การยอมแพ้ครับโดยอ้างว่าเป็นแค่เพียงการ เซฟชีวิตของประชาชนนะครับการเลือกใช้วิธีการหยุดยิงฮุนมาเน็ตบอกว่าไม่ได้หมายความนะว่ากัมพูชายอมแพ้หรือว่ายอมแลกบูรณภาพแห่งดินแดนกับสันติภาพและก็ไม่ได้หมายความว่ากัมพูชาไร้สมรรถภาพหรือว่าละทิ้งสิทธิ์ในการป้องกันตนเองในทางตรงกันข้ามการตัดสินใจนี้แสดงให้เห็นว่ากัมพูชาเลือกแนวทางสันติภาพและถือเอาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นลำดับสำคัญสูงสุดฮุนมาเน็ตยังออกแถลงการในลักษณะพูดความจริงไม่หมดจะเรียกว่าเป็นการปกปิดก็ได้นะครับเพราะอ้างว่าสามารถหยุดยั้งความสูญเสียของเหล่าวีรบุรุษกองทัพ ซึ่งจนถึงณขณะนี้ฮุนมาเน็ตบอกว่ามีพลเรือนเสียชีวิตแล้วสามสิบสองรายและก็บาดเจ็บเก้าสิบสามรายก็คือบอกว่าไม่มีทหารเขมรตุยแม้แต่คนเดียวนะครับ ไม่พูดเลยบอกว่าที่รบๆกันมามีแค่เพียงพลเรือนเขมรเสียชีวิตสามสิบสองรายการพูดความจริงไม่หมดก็ไม่ต่างอะไรไปจากการโกหกนะครับอยู่ที่คนกัมพูชาเนี่ยนะครับจะรู้เท่าทันวิธีการดังกล่าวหรือไม่นอกจากนั้นฮุนมาเน็ตบอกว่าทั้งสองฝ่ายได้ตกลงมอบหมายให้คณะกรรมการปักปันเขตแดนทางบกหรือว่า เจ บี ซี ดำเนินการรังวัดและก็ปักปันเขตแดนต่อโดยเร็วที่สุดตามข้อตกลงที่มีอยู่โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบเพื่อรับประกันสันติภาพในระยะยาวต่อไปอันนี้ก็ โกหกชัดเจนคุณผู้ชมครับเป็นนายกรัฐมนตรีที่ใช้ไม่ได้เลยนะ คือบอกว่า ไทยกับเขมรตอนนี้ตกลงกันแล้วจะให้ เจ บี ซี เนี่ยรีบประชุมแล้วก็ปักปันเขตแดนกันอันนี้น่าเกลียดมากกระทรวงการต่างประเทศต้องออกมาตอบโต้นะครับเพราะล่าสุดเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศของไทยและสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็รัฐบาลออกมาพูดตรงกันเลยครับ ว่าเรื่องของ เจ บี ซี เป็นเรื่องของอนาคต ที่จะต้องรอให้รัฐบาลใหม่ มาเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปร่วมกับ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพราะตอนนี้คุณอนุทินกับรัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลรักษาการไม่ได้มีอำนาจมาทำเรื่องนี้แต่ฮุนมาเน็ตกลับเอาไปบิดเบือนบอกว่าทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันแล้วและก็มอบหมาย เจ บี ซี ไปดำเนินการรังวัดและก็ปักปันเขตแดนโดยเร็วที่สุดคุณผู้ชมครับมันจะมีนายกรัฐมนตรีประเทศไหนที่แถลงได้บิดเบือน ขนาดนี้นะครับอันนี้คือโกหกหน้าด้านๆเลยนะครับ นะผมนี่อ่านข่าวทุกวันนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงให้ได้รับทราบก็เลยถือโอกาสเป็นสื่อแรกเลยละกันที่บอกว่าเรื่อง เจ บี ซี เนี่ยนะครับฮุนมาเน็ตโกหกหน้าด้านๆนะครับ เช่นเดียวกับนายเพนโบนาก็รับลูกมาจากฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตนั่นแหละครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันโฆษกรัฐบาลของกัมพูชาเน้นย้ำว่ากัมพูชาไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเขตแดนใดๆอันเป็นผลมาจากการใช้กำลังครับ ก็คือไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ทั้งสิบแปดแนวรบนะโดยบอกว่าทั้งสองฝ่ายจะต้องดำเนินการตาม คณะกรรมการ เจ บี ซี และก็ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วก็อ้างแผนที่ไทยฝรั่งเศสอะไรจีนสยงสยามปักปันเขตแดนอินโดอินโดว่ากันไป คือไม่ยอมรับว่าที่ทหารไทยเนี่ยรบชนะ ไม่ถือว่าเป็นดินแดนของประเทศไทยอย่างนี้ก็มีในโลกนะครับก็เลยมีความจำเป็นที่ศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้ต้องออกมาชี้แจงรายงานข่าวของฝั่งกัมพูชาและก็สื่อมวลชนต่างประเทศบางสำนักที่มากล่าวหาว่าประเทศไทยใช้กำลังยึดดินแดนของกัมพูชาและห้ามชาวกัมพูชากลับเข้าบ้านพัก ถ้อยคำดังกล่าวไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงและสถานะทางกฎหมายเนื่องจากการปฏิบัติการของฝ่ายไทยเกิดขึ้นภายในราชอาณาจักรของประเทศไทย และหรือในพื้นที่ใกล้บริเวณที่มีข้ออ้างสิทธิ์ทับซ้อนซึ่งอยู่ระหว่างกระบวนการตามกลไกทวิภาคีและกฎหมายระหว่างประเทศแต่ไม่ใช่การรุกรานหรือว่าการยึดครองที่ดินแดนของรัฐอื่นนะครับพร้อมกับยืนยันนะครับว่าประเทศไทยยึดมั่นในกฎบัตรสหประชาชาติหลักกฎหมายระหว่างประเทศและหลักการใช้กำลังเท่าที่จำเป็นและก็ได้สัดส่วนพร้อมยืนยันการใช้สันติวิธีการเจรจาและความร่วมมือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อมุ่งสู่การแก้ไขปัญหาอย่างสันติแล้วก็ยั่งยืนต่อไปนะครับเห็นไหมฮะ นี่ก็คือการออกมาแถลงข่าวโกหก หน้าไม่อายเลยนะครับ ทั้งตัวของเพนโบนาโฆษกรัฐบาลและตัวของฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของประเทศ พูดกันถึงขนาดที่ว่ารบกัน สิบเก้าถึงยี่สิบ วันมีชาวกัมพูชาเสียชีวิตแค่ สามสิบสอง รายแล้วก็ไม่ได้ยอมแถลงเลยนะครับว่าทหารซึ่งเป็นวีรบุรุษผู้กล้าที่พลีชีพในสนามรบเนี่ยพวกเขาถูกเรียกว่าเป็นวีรบุรุษพวกเขาสมควรได้รับการตอบแทนหรือไม่เพราะเฉลยศึก สิบแปด คนได้รับการปูนบำเหน็จเป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้ฝั่งของกัมพูชาจะจะพูดอะไรก็พูดไปแต่ทหารไทยของเราเนี่ยชัดเจนดุดันไม่เกรงใจเขมรนะครับอย่างเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาทหารช่างก็เร่งดำเนินการเคลียร์พื้นที่แล้วก็รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ผิดกฎหมายของชาวกัมพูชาหลังจากเข้ามารุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยในพื้นที่บ้านหนองจานยาวนานกว่า สี่สิบ ปีนะฮะ ก็คือกินบนเรือนขี้บนหลังคาหนีตุยอพยพมาจากสงครามเขมรแดงแล้วก็มายึดดินแดนของประเทศไทยนะครับ นอกจากนั้นยังมีภาพของทหารช่างนะครับเร่งดำเนินการติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์เพื่อความแข็งแกร่งที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดนเนื่องจากสถานการณ์นั้นยังไม่น่าไว้วางใจในอนาคตนะครับส่วนฝั่งธมดาจังหวัดตราดชาวกัมพูชา ยัง move on ไม่ได้นะครับแห่กันออกมาถ่ายคลิปที่ฝั่งตรงกันข้ามบ้านธมดาพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าพวกเราเข้าบ้านไม่ได้แล้วเพราะว่าโดนทหารเสียมยึดครองพื้นที่แล้วก็บอกว่าธมดาตกเป็นของฝ่ายไทยไปแล้ว นะก็คือคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะฮะคุณผู้ชมครับหลักของการสู้รบมันก็มีแบบนั้นและที่สำคัญยุทธศาสตร์ของกองทัพไทยรอบนี้ก็คือรบในดินแดนของไทย ไม่ได้ไปรบในดินแดนของกัมพูชาหรือว่าไปรุกล้ำ เอาดินแดนของเขามา นี่ครับ แต่ที่แน่ๆก็คือความจริงก็คือความจริงอะนะ เข้าบ้านไม่ได้ก็คือเข้าบ้านไม่ได้นั่นแหละเพราะว่าเรามาบุกรุกพื้นที่เขาก่อนนะครับ นอกจากนั้นการเข้าเคลียร์พื้นที่ฐานที่มั่นของทหารกัมพูชายังพบความสกปรก โสมมเป็นหลักฐานที่ต้องประจานให้กับชาวโลกได้รับทราบอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากยังไปเจอเสื้อผ้าชุดชั้นในของผู้หญิงซุกซ่อนตามฐานทหารของกัมพูชาเป็นจำนวนมาก ก็คือเอาเมียมารบด้วยนะหรือชีวิตนี้ขาดเมียไม่ได้หรือรักเมียที่สุดในโลกก็เลยต้องเอาเมียเนี่ยมาสู้กันไม่รู้ว่าตุยคาสนามรบหรือว่าถอยทัพแตกออกไปนะครับนี่จริงๆไม่ได้พบแต่ชุดชั้นในนะครับตามรายงานมีถุงยางอนามัยใช้แล้วมีเจลหล่อลื่นมีอวัยวะเพศหญิงเพศชายเทียมอีกต่างหาก อะไรมันจะ โลกีได้ถึงขนาดนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของทหารกัมพูชาคนกัมพูชาดูข่าวนี้เยอะๆแล้วก็ แล้วก็เอาไปแปลภาษาด้วยนะแล้วก็เอาไปนำเสนอกันเยอะๆคุณไม่รู้สึกแปลกใจเหรอว่าทำไมสิบแปดเชลยศึกเนี่ยถึงได้รับการปูนบำเหน็จเป็นฮีโร่ เอาก็ว่ากันไปถ้าถ้าถ้ามีตรรกะคิดกันแบบนั้นแต่คนเป็นเชลยศึกก็คือคนยอมแพ้ในสนามรบก็คือยอมแล้ววางอาวุธแล้วก็ปล่อยให้ข้าศึกจับกุมตัวไปแล้วแน่นอนครับฝ่ายตรงกันข้ามเขาก็ต้องไปรีดข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์ทางความลับทางทหารอยู่แล้วเพราะนั้น เชลยศึกทีนี้ เชลยศึกเมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับทหารที่ไม่ยอมแพ้ ใครแน่กว่ากัน ใครสมควรที่จะได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษมากกว่ากันระหว่างทหารที่ยอมแพ้ กับทหารที่ ยอมสู้จนตัวตาย ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร เพราะการยอมแพ้ก็คือการก้มหัวให้ศัตรูนั่นแหละผมว่ากันง่ายๆเรามาดูทหารบ้านอีแตะของกัมพูชา สู้รบจนสูญเสียอวัยวะ เพราะไม่ยอมยกธงขาวเป็นเชลยศึกให้กับฝ่ายไทยมาจับกุมตัว สุดท้ายสูญเสียขาจนกลายเป็นคนพิการ แล้วก็ต้องมาใช้ชีวิตนั่งเป็นขอทานอยู่ภายในวัดพนมวิหารอำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหาร เพราะรัฐบาลทอดทิ้งไม่ได้รับการดูแลอะไรเลยนะครับ ทหารขาขาดทอดทิ้งทหารยอมแพ้ศึก ยกย่องให้เป็นฮีโร่เนี่ยดูคลิปครับ กำลังเป็นกระแสอยู่ในกัมพูชาเป็นอย่างมากนะ นอกจากนั้นเมื่อวานนี้คแมชามได้รายงานนะครับว่าทางกษัตริย์ศรีหมุนี ยังได้พระราชทานเสื้อ ประดับตาราชวงศ์พร้อมทั้งพระราชทานเงินรางวัลให้กับทหารเชลยศึกสิบแปดนายอีกคนละยี่สิบล้านเรียว หรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ทหารที่สูญเสียอวัยวะนี่ไม่มอบให้นะ นอกจากนั้นยังมีการยกย่องเป็นพิเศษและก็ให้การสนับสนุนเพิ่มเติม โดยทหารนายหนึ่งที่กำลังจะแต่งงานได้รับเงินเพิ่มอีกยี่สิบล้านเรียว ในขณะที่ทหารอีกสองนายที่มีคู่สมรสและกำลังจะมีบุตรได้รับเงินเพิ่มอีกคนละห้าล้านเรียว หรือประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อช่วยเหลือครอบครัว แต่ทหารขาขาด ปล่อยไปเป็นขอทานอยู่ในวัดที่พระวิหารครับ เท่านั้นยังไม่พอ มีทหารเขมรอีกคนหนึ่งออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม ว่าเขาเนี่ยสู้รบกับทหารไทยโดยไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมถูกจับเป็นเชลยศึก ต่อให้จะแพ้ในสนามรบแต่ก็ไม่ได้ยอมถูกจับเป็นเชลยศึก กลับไม่ได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษมิหนำซ้ำยังถูกทอดทิ้ง เพราะล่าสุดทหารคนนี้ชื่อว่าชามโบนี เป็นทหารอยู่แนวหน้าออกมาสาธยายเกี่ยวกับความผิดหวังเพราะหลังจากที่เขาต่อสู้เพื่อประเทศชาติยาวนานกว่า ยี่สิบ วัน แต่วันหนึ่งธนาคารกลับโทรศัพท์มาบอกเขา ว่าให้ชำระค่างวดบ้าน ไม่เช่นนั้นจะถูกยึดแล้วยึดบ้านด้วยนะแล้วก็ยึดที่ดินของเขาไป ชาวโบนีบอกว่าทำไมพวกเขาไม่เข้าใจผมผมเป็นทหารแนวหน้าผมไม่เคยค้างเงินพวกเขาไม่เคยแม้แต่เดือนเดียว มีแต่เดือนนี้แหละเพราะผมง่วนอยู่กับการสู้รบกับศัตรู และก็ไม่มีเวลาพักเลยด้วยซ้ำแล้วผมจะมีเวลาที่ไหนไปจ่ายเงินทำไมพวกเขาถึงไม่เข้าใจ หลังจากที่เขาเผยแพร่ข้อมูลออกไปมีคนกัมพูชาเป็นจำนวนมากออกมาแสดงความผิดหวังกับรัฐบาลที่ไม่เข้าใจสถานการณ์เนื่องจากทหารรายดังกล่าวไม่ได้หลบหนี้แต่เขาเป็นวีรบุรุษที่ประจำการอยู่แนวหน้าแล้วก็ต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องประเทศเห็นยังฮะ ทหารที่สู้สุดตัว ยี่สิบ วันไม่ยอมแพ้ โดนทวงหนี้จากธนาคาร ทหารที่ตุยไม่ต้องนับเพราะไม่ไปเก็บศพจะได้ซ้ำไปอย่าว่าแต่สวัสดิการอย่างอื่นเลยครับ ทหารที่ทุพพลภาพหรือว่าขาขาดก็ถูกไล่ไปเป็นขอทาน แต่เฉลยศึกกลับได้รับการเทิดทูนให้เป็นวีรบุรุษอันนี้มันมันบ้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชม คนเขมรคุณก็ต้องออกมาเรียกร้องทวงถามความเป็นธรรมให้กับทหารของพวกคุณด้วยนะ พลเรือตรีปารัตน์ รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือ บอกว่ารัฐบาลกัมพูชาเลือกจัดพิธีต้อนรับเฉลยศึกที่ยอมจำนนต่อทหารไทยอย่างยิ่งใหญ่เชิญครอบครัวมาแสดงความยินดีมอบการดูแลและสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างพร้อมสรรพราวกับต้องการประกาศให้โลกรู้ว่าผู้ที่ยอมแพ้คือผู้ที่รัฐให้คุณค่า แต่ในเวลาเดียวกันทหารกัมพูชาที่ปักหลักสู้ยิบตาตามแนวชายแดนตั้งแต่วันแรกโดยที่ไม่ยอมแพ้กับไร้แม้แต่ถ้อยคำยืนยันจากผู้นำประเทศขณะที่ทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตเป็นจำนวนมากยังคงนอนเกลื่อนอยู่ในสมรภูมิและก็อีกส่วนหนึ่งที่ฝ่ายไทยเก็บรักษาไว้ให้ตามหลักมนุษยธรรมก็ไม่เคยถูกรับรองขอรับคืนเพื่อนำร่าง กลับไปส่งมอบให้กับครอบครัวอย่างสมเกียรติ แล้วก็ทำเป็นเงียบเฉยไม่รู้ไม่ชี้ ภาพเช่นนี้ทำให้อดตั้งคำถามไม่ได้ว่าสำหรับรัฐบาลกัมพูชาแล้วทหารของชาติมีคุณค่าเมื่อใด เมื่อยืนหยัดปกป้องแผ่นดินหรือเมื่อยอมจำนนและก็กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองเท่านั้นชัดเจนครับผมก็สรุปให้เลยนะครับ สิบแปดคนถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเท่านั้นนะครับ เพื่อสร้างคะแนนความนิยมให้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตคือพยายามจะบอกว่าเขมรชนะทางการทูตสามารถกดดันไทยจนไทยเนี่ยยอมปล่อยตัวสิบแปดเฉลยศึกซึ่งไม่ใช่หรอกครับ ไทยเนี่ยทหารไทยเนี่ยพลาดที่ไปจับมาตั้งแต่ตอนแรกอันนี้ว่าตามตรงนะครับเพราะไม่ได้เห็นข้อดีของการจับมาเลยเนื่องจากฮุนเซนทิ้งขว้างมากไม่เคยสนใจชีวิตเลย แต่พอเราปล่อยกลับไปเพราะเก็บไว้มันก็เป็นภาระ เป็นภาระจริงๆเปลืองน้ำเปลืองข้าวเปลืองไฟเปลืองทุกอย่าง แต่กัมพูชากลับเอาไปเคลมโบเดีย ว่าเป็นฝีมือของฮุนมาเน็ตแล้วก็ฮุนเซนถูกใช้เป็นเครื่องมือทั้งการสู้รบ ตายก็ไม่สนใจ พอมันเป็นเชลยศึกแล้วถูกปล่อยตัวก็ยังถูกลากขึ้นมา เพื่อที่จะเอามาใช้เป็นเครื่องมืออีกก็ได้แต่หวังใจนะครับมันเป็นเรื่องของมนุษยธรรมไม่ได้มีชนชาติใดที่จะมาขวางกั้นผมยุคนชนข่าวก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวกัมพูชาตื่นรู้ในเรื่องนี้ด้วยนะครับ